หนึ่งในขุนรบพระนิพพาน วชิราเทพามาตย์ แม้จะมีหน้าที่รับผิดชอบมากมายในการบริหารงานสถาบันภาษา MediaKids ซึ่งดำเนินงานเกี่ยวกับโครงการภาษาอังกฤษให้กับโรงเรียนมัธยมทั่วประเทศ แต่คุณวชิราเทพามาตย์ในฐานะประธานบริษัทก็ไม่เคยละเลยที่จะให้เวลากับหน้าที่สำคัญของชีวิต ในฐานะยอดนักสร้างบารมีด้วยเช่นกัน ด้วยการทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสั่งสมบุญทุกรูปแบบ ทั้งทำด้วยตนเองและชักชวนผู้คนรอบข้างให้มาสร้างความดีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง
จากการที่เราเข้าวัดได้ทำบุญกฐินใช่ไหมคะสองโมดูลเป็นความปลื้มใจมากๆเลยก็ alert นะคะทีนี้เราก็ดูหลวงพ่อใช่ไหมคะพอหลวงพอต่อมาหลวงพ่อก็ชวนทำอีกใช่ไหมคะสร้างพระประธานไปศรีลังกาอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าก็ก็สร้างไปกับท่านเพราะว่าท่านเปิดเพลงหนึ่งในร้อยใช่ไหมคะก็อยากเป็นหนึ่งในร้อยกับท่านใช่ไหมคะอ่ามันก็เป็นการปู ปูความคิดเราค่ะขึ้นไปแล้วก็ สร้างองค์พระแล้วก็มามาสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวช่วงเดือนเมษาอีกใช่ไหมคะทีนี้ก็ไปเรื่อยๆจนถึง จนถึงสิ้นปีก็กฐิน หลวงปู่หล่อทองหลวงปู่ใช่ไหมคะพอหล่อทองหลวงปู่เนี่ย เราก็ตั้งเลย ทีนี้ก็เริ่มมีประสบการณ์ละจากการที่เราก็เริ่มเอ่อเข้าวัดมาได้ประมาณปีหนึ่งละเราก็รู้ละ ทีนี้หล่อทองหลวงปู่ก็ เลือกทีนี้จะทำเท่าไหร่ต้องตั้งคำถามใช่ไหมคะทำเท่าไหร่ปุ๊บแกนกลางหลวงปู่ อะไร อยากอยู่ในแกนกลางหลวงปู่ใช่ไหมคะทำใดที่หลวงปู่ ท่านรู้เนี่ยเราอยากรู้ทำนั้นกับหลวงปู่ด้วย เราก็ต้องเลือกละอ่าที่สุดของเราอยู่ตรงไหนเราก็อะไรที่เขาว่าเป็นที่สุดเราก็ทำก็คือแกนกลางหลวงปู่ ห้า เอ็ม ใช่ไหมคะเราก็ทำตรงนี้พอทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะแต่เวลาของกฐินนะคะยังไม่หมดไงคะ เราก็มีความรู้สึกว่า ถ้าจะทำอีกก็ไม่มีละไม่รู้จะเข้ามาตรงไหนละอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ตรงนี้ก็เลย ก็เลยคิดว่า ตอนนี้เราไม่มีแล้วทุกๆครั้งที่เราทำเนี่ยที่เราตั้งใจจะทำเนี่ยเราจะประเมินตัวเองแต่ครั้งนี้ไม่มีแล้วแต่เราอยากที่จะ ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งของความสำเร็จ นะคะ คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย เขาทำยังไง ถ้าสมมติว่า ภาพที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคือ เอ่อ มองไม่เห็นหนทางเลยว่าเราจะทำได้ยังไง อีก ที่เราตั้งใจไว้ เราก็เลยคิดว่า เราต้องคิดให้เหนือ ก็เลย ตั้งใจทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจำมาได้ยังไง ตั้งใจว่าจะทำอีก ห้า เอ็ม นะคะด้วยความตั้งใจตรงเนี้ย โดยที่ ไม่ไม่ไม่คิดหาเหตุผลเลยก็คือพยายามเต็มที่ในตรงนี้ ตั้งใจแล้วก็อธิษฐานขอบุญบารมีที่เราสั่งสมมานะคะทั้งหมดในทุกๆบุญแล้วก็ ขอบารมีพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะแล้วก็ ใช้ ตรงนี้ค่ะใช้ความรู้สึกที่เรามีความตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะทำแล้วก็ขอบารมีท่าน อธิษฐาน ด้วยความตั้งใจตรงนี้ค่ะมันก็ทำให้เราค่อยๆหาทรัพย์ มาแล้วก็ค่อยๆถวายได้เต็มอีกมันเป็นเรื่องที่แบบ มันมันนึกไม่ได้เลยค่ะว่า ว่าเราจะได้มาได้ยังไงถ้าถ้าเรามัวมานึกอยู่นะคะมันก็จะไม่สามารถเลยที่จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงมัน มันไม่รู้จะอธิบายยังไงคือ ครั้งเนี้ยถือว่าที่สำเร็จมาได้เนี่ย ด้วยความที่เราเชื่อมั่นในบุญแล้วก็อานุภาพหลวงปู่อย่างเดียวเลย ถ้าด้วยความคิดหรือสติปัญญาของเราแล้วเนี่ยคิดไม่ได้เลยค่ะว่าจะได้เงินมาได้ยังไง ค่ะแต่ตอนนั้นเองก็คือมันก็เหมือนกับไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเลยนะคะแต่เงินก็ไหลเข้ามามันก็ไหลเข้ามาไหลเข้ามาเราก็ค่อยๆถวายโดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนจนถึงเดี๋ยวนี้ย้อนกลับไปเราก็ ก็งงเหมือนกันว่าทำไม่ได้ยังไงแต่ก็ทำสำเร็จจนได้ เนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะมหากุศลครั้งประวัติศาสตร์ที่กำลังจะบังเกิดขึ้น อาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้ปลุกกระแสความรักในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่หยั่งลึกในหัวใจของลูกหลานยายทั่วโลกให้ตื่นตัว มุ่งมั่นในการทำหน้าที่สำคัญของผู้สู้และผู้สร้างอย่างไม่มีข้ออ้าง ข้อแม้และเงื่อนไขใดๆ ซึ่งคุณวชิราตระหนักดีว่าภารกิจนี้เป็นบุญใหญ่ที่จะรอต่อไปไม่ได้
ก็ทีนี้ก็มาถึงอาคารร้อยปีคุณยายใช่ไหมคะซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมคะ ก็ ก็ตั้งใจทำก็สั่งสมทำมาเรื่อยๆนะคะจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นอาคารร้อยปีคุณยายอยู่ ก็ตอนนี้ก็สะสมทำมาเรื่อยๆโดยที่ไม่รอนะคะมีความรู้สึกว่า ทุกครั้งตั้งแต่ทำบุญมาเนี่ย ในในทุกๆกฐินเนี่ย อาคารร้อยปีคุณยายเนี่ยเป็นการระดมเงินที่ยาวนานมากที่สุดเลยในความคิด กว่าจะได้ถึง ห้า เอ็ม เนี่ยเมื่อก่อนเคยถวายทีละ เอ็ม สอง เอ็ม ห้า เอส แบบเป็นธรรมดานี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้ ถวายอาทิตย์ละ เอส ก็มีแต่ไม่ต่ำกว่านี้คือตั้งใจไว้ เลยว่าถ้ารอให้รวบรวมนี่คงไม่ได้ นะคะ ก็เลย ตั้งไว้เลยว่า จะถวายทุกทุกอาทิตย์เลย จะถวายให้ได้ทุกอาทิตย์อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่ง เอส สะสมมาเรื่อยๆค่ะก็เหมือนเดิมค่ะก็ตั้งความปรารถนา ไว้นะคะในขณะที่ เรายังไม่มีหรอกแต่เราตั้งใจว่าเราจะทำเท่าไหร่แล้วเราก็มีความจริงใจในการที่จะทำสิ่งนั้นด้วยไม่ใช่ว่าเราตั้งแล้วแล้วเราก็ไม่จริงใจอ่ะ คือถ้าเราจริงใจนี่หมายถึงว่ามีปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องถวายใช่ไหมคะมีปุ๊บเราถวายเลยถวายเลย ได้ถวายกับหลวงพ่อหรือไม่ไม่เป็นไร ถวายเลยจะถวายที่ห้องขันติหรือจะถวายที่ไหนคือไปถวายเลยทุกๆอาทิตย์ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างก็จะไปวันธรรมดาจะให้ได้ทุกอาทิตย์เลยอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่ง เอส เนี่ยค่ะ อาทิตย์ไหนสะสะสมได้มาก ก็ ก็ทำมากถ้าอาทิตย์ไหนไม่มี ได้ เอส หนึ่งก็ถวาย เนี่ยค่ะ ครั้งหนึ่ง สะสมยอดเนี่ยสะสมได้ถึง ห้า เอ็ม ณ วันที่สะสมได้ถึง ห้า เอ็ม อ่ะ มันมีความรู้สึกว่า ปลื้มใจมากเลยค่ะ ปลื้มใจมากมากกว่าทุกๆครั้งที่ทำมา เพราะว่ากว่าจะได้ถึง ห้า เอ็ม อ่ะเราใช้ระยะเวลานานมาก ในการที่จะแบบค่อยๆถวายอ่ะอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นที่ถวายเนี่ยนะ เรามีความรู้สึก เราถือธง แล้วเราก็ปักลงไป ในกลางใจของเราอ่ะแต่เป็นธงแห่งความสำเร็จ มันแบบสะบัดในใจของเราแบบว่า แรงมากเลย คือธงเนี้ยมันไม่ได้สะบัดด้วยแรงลมนะ แต่มันคือพลังใจของเรานะคะที่มันจะไม่ล้มเลิกง่ายๆแล้วก็ตั้งความ ปรารถนาไว้เลยว่า ตั้งคำอธิษฐานไว้เลยว่า ด้วยบุญที่เราทำได้ครบ หนึ่งแผ่นในครั้งนี้เนี่ย ความสำเร็จใดๆเนี่ยที่เราตั้งไว้เนี่ยขอให้สำเร็จได้โดยง่าย เนี่ยค่ะคือมันมัน กว่าเราจะทำได้นะ คือมันเหมือนประกาศเลยอะว่า ต่อไปเนี้ย ใครหรืออะไรเนี่ยก็มาทำความตั้งใจของเราที่เราตั้งใจไว้ดีแล้วเนี่ย เอ่อให้แบบศูนย์ไปเนี่ยไม่ได้เนี่ยค่ะคือในวันนั้นเนี่ยเราแบบ โอ้โห <laughs> กว่าจะได้ ค่ะก็สะสมไปเรื่อยๆค่ะจนถึงวันนี้ พอย้อนพอย้อนกลับไปเนี่ยถึงได้เห็นว่าโอ้มันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เหมือนกันนะ พอเราทำงานมาทั้งหมดเจ็ดปีทำธุรกิจมาทั้งหมดเจ็ดปี ก่อนจะเข้าวัดใช่ไหมคะ พอเราเข้าวัดปุ๊บถวายเลย สิบ เอ็ม นั่นแปลว่าหมดตัวนะ แปลว่าคือต้องเริ่มใหม่ทำใหม่ใช่ไหมคะค่อยๆสะสมใหม่ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ได้สะสมอีก เดี๋ยวอพอต่อมาก็ถวายสร้าง พระประธานไปศรีลังกาสร้างพระ ธรรมกายใช่ไหมคะ คือแต่ละครั้งเนี่ยทำแบบสุดตัวทุกครั้งเลย มี บุญสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่ไหนเขาแก้วเสด็จที่พนาวัดที่เขาใหญ่เวอร์พีอะไรพวกนี้เราก็ทำทุกบุญเลยคือมีมาบุญอะไรมามีตังมาแล้วก็ทำทำทำไปตลอดเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าพอมาถึง พอมาถึง สิ้นปี เราลองมานึกดูเราเก็บเงินมาตั้งเจ็ดปี ทำทำไปแล้วหมดไปแล้วแล้วเนี่ยแค่ปีเดียวมันก็มาอีก มากกว่าเดิมที่ให้เราถวายได้อะ มันก็ไม่รู้มาได้ยังไงใช่ไหมคือนึกแล้วเอ๊ะงานก็เหมือนปกติแต่ลองมานึกดู ธุรกิจเติบโตในปีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทึ่งเหมือนกัน <laughs> ทึ่งเหมือนกัน จริงๆจำไม่ได้นะแต่พี่เขาบอกว่าประมาณ สี่สิบเอ็ม ถึงวันนี้นะคะ ค่ะ
เท่าอายุเลยนะคะ
อืมใช่ <laughs> เปิดเพลงหนึ่งในร้อยให้หน่อยนะชอบ
คนจริงแม้น้อยรายย่อมสว่างได้ทั้งแผ่นดิน เปรียบเสมือนเพชรน้ำงามที่มีเพียงหนึ่งในร้อยควรค่าแก่ยอดอัญมณีมีค่ามาก ย่อมเป็นที่ชื่นชมสมนัตแก่มหาชนทั้งหลาย ซึ่งคุณวชิราเทพามาตย์ นับเป็นแบบอย่างของยอดนักสร้างบารมีที่กล้าคิดและกล้าทำในสิ่งที่ยาก ด้วยตระหนักดีว่าสิ่งสำคัญที่สุดหาใช่ปัจจัยแต่คือหัวใจนั้นต่างหากที่นำมาซึ่งสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องอย่างแท้จริง เพราะตราบใดที่ธงชัยแห่งบวรพระพุทธศาสนายังคงโบกสะบัด ตราบนั้นยอดนักสร้างบารมีทุกคน จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง จนกว่าจะถึงฟากฝั่งแห่งสันติสุขดังตั้งใจ
ชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้น